สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเหมือนเดิม <laughs> วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูครับนี่ครับ ตู้หลังคาหอยหัวจรวดหลังคาสูงนะครับ ตัวนี้เป็นแคปยาวหรือเปล่าเนี่ยยังไม่ดู เดี๋ยว ผมซื้อแบบไม่เห็นนะ ซื้อแค่ในคลิป เออซื้อแค่ในรูปเห็นแค่ในรูปก็โอนตังเลย ก็เขาเป็น เอฟ ซี ทางช่องเรานี่แหละ ซื้อมาเสร็จปุ๊บแต่ว่ามันมีตำหนิตรงที่ เลขเครื่องไม่ตรงโอ้ผมเหนื่อยเลย แต่ว่าผมชอบ body อ่ะ ชอบ body บอกตรงๆอ่ะสำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเอกสารไม่ได้อะไรมากมายเดี๋ยวคันนี้ผมจะขายไม่แพง เอา มาแล้วครับ สวยนะดูหลังคาดิหลังคาหลังคาเด่นนะสวยๆเลยดูดิ เอาละครับลงแล้วเดี๋ยวเรามาจะมาสตาร์ทดูกันแล้วก็จะมาฟังเสียงเครื่องนะว่าเสียงเครื่องจะเป็นยังไงอะไรแบบไหนนะครับแล้วก็ถ้าเครื่องติดได้อะไรได้ผมจะเปิดราคาแต่ถ้าติดไม่ได้เดี๋ยวเอาไว้ถอดอะไรครับคันนี้ จะเก็บไว้ถอดอะไรนะฮะ คันนี้ผมให้น้องชายไปย้ายอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับนี่นี่นี่ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะติดได้ทำงานได้ไหมอ่ามาดูขั้นตอนการลงรถของเขาก่อนนะครับช่างถอนภายในเป็นไง ไม่สวย สวยอยู่ใช่ไหม แล้วสายหน้าทำไมวะ <laughs> ช่างสอนว่าเบาะขาดครับแต่ภายในตัวอื่นพอได้ครับประตูสวยก็ ประตูสวยก็โอเคแล้วช่างทอน นั่งขับแล้วครับช่างทอนประตูประตูปิดปิดปิดเออ ระดับระดับรถตู้ วี ไอ พี เลยเนี่ย รถตู้ วี ไอ พี เลยนะเนี่ยตัวเนี้ยอ่าลงแล้วครับ เดี๋ยวจะฟังเสียงเครื่องกันมันจะติดได้เปล่าไม่รู้เนี่ยถ้าติดไม่ได้ก็ขายเป็น body ไปแล้วกันขายถูกๆไปตัวเนี้ย จะไปยากอะไรครับรถอ่ะ ขายถูกไปก็จบแล้ว เอ๊บ เอ๊บเรียบร้อยครับมา ก็น้องชายก็รับรถกลับมาจากกรุงเทพด้วยนะครับเขาฝากมอเตอร์ไซค์กลับบ้านมาอ่ะเรามาดูภายในข้างบน โอ้เหมือน วี ไอ พี อ่ะ แต่ก็ต้องทำต้องปรับปรุงต้องเปลี่ยนแปลงต้องตกแต่งเนาะ มา ด้านหน้า
อ๋อฮอกำลังจะออก
ฮอกำลังจะออกครับ <laughs> ช่างทอนกดปุ่มฮอแล้วอ่ะดูเครื่องนี้ช่างทอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวไหนวะ อ่ะกดลง นี่ครับเครื่อง น่าจะเป็น เท่าที่ดูน่าจะเป็น สาม แอล นะเนี่ย สาม แอล เนาะช่างทอนเนาะ สาม แอล เอาไอ้นั่นลงช่างทอนเอาเบาะเอาเบาะตัวเล็กลง พับเบาะตัวเล็กลง อ่ะ อ่ะพับลง ได้ไหม ติดอะไรวะ
โอ้
<laughs> เอาเดี๋ยววางก่อนค่อยว่ากัน กดผิดทางเปล่า <laughs> โอ้ย
เอารถลงก่อน
เดี๋ยวลดลงก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวพับเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องเดี๋ยวให้ช่างทอนจัดการนะครับว่ามันจะติดได้ไหมเสียงมันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวรู้เรื่องนะฮะ ก็เป็นล้อแม็กพวงมาลัย power ด้วยนะเนี่ย ไม่ยัง
เพราะไอ้พวกเนี้ยมันมันไปเขาลอกกันก็บักพอดีไปต้องควันข้อเอานะ
เอา เอาละบันนี้ ฝนจะตกเปียวลง อ่าช่างทอนมุดเข้าไปทุบแล้วครับ เกาะเข้าหูแหนบครับเอา อ่าหลุดแล้วครับอ่า อันนี้ง้อเลยเด้เบิร์ด ตัวเกาะง้อเลย เออดัดขึ้นเอา ด้านหลังก็มีเหมือนรอยจอดตากแดดเนาะ อ่ะเดี๋ยวเอามอไซค์ลงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันครับผม อ่ะ หลังจากที่ลงเสร็จครับ เดี๋ยวช่างทอน ดูขั้วแบตเตอรี่ดิเขามีแบตเตอรี่ให้มาด้วยใช่ไหมนี่ <laughs> มันมีไฟปะล่ะ
ลองดูครับ
ฮะ
ลองดูก่อน
<laughs> บอก เอานะครับ มีไหม มันเป็นตัดติดได้ปะดินี่ เทสก่อน แก๊กแก๊กก่อนเด้อฝนก็ตกนะเนี่ย เอามาดูครับมา แจกแจกก่อนเด้อ เติมเติมน้ำแล้วปะ
ใช่ครับ
อืม อืม อีกคืนนึง เอาเอาเลย
อ๋อ
เอา อ่าติดแล้วครับติดแล้วติดแล้ว เอ๊ะทำไมมันตึ๊ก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 อย่างนี้วะหัวฉีดเหรอ
ไม่ได้หัวฉีดหัวมันเยิ้มนี่
อ๋อไม่น่ามีปัญหานะ เครื่องเป็นไงดูดิ
ก็หลวมหน่อย
อ๋อ ก็มีหลวมครับ มา ขับได้ไหมเอาแล้วถ้าขับได้ถอยเข้าไปข้างหน้าเลยนะ อ่าเดี๋ยวดูครับ เอาเอาเลย เอาเอาย้ำย้ำย้ำเข้าไป ดูไหมขับได้ไหม อ่าเอาดิ อ่าขยับแล้วครับขยับแล้วขยับแล้ว อ่าขับได้ด้วยครับมา มาครับ หัวจรวดตัวนี้ครับหลังคาสูง ตัวนี้ปีอะไรนะอ่าครับต่อเนื่องครับเมื่อกี้สายเข้าไปแล้วครับ ไปแล้วแต่เครื่องเครื่องหลวมหน่อยนะฮะแต่จะขายถูกๆอ่ะตัวเนี้ย จะขายถูกๆนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับ เออ ขับได้จริงด้วยอ่ะ สงสัยช่างทอนจะขับไปจอดข้างหน้าเลยมั้งเนี่ย อ่าหัวจรวดหลังคาสูงตัวนี้จะขายถูกๆนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับถอยแล้วครับ อ่าถอยเข้าเลยครับ แจ๋วโอ้เครื่อง
โอ้ยเดี๋ยวหน่อยๆแล้ววะ
เครื่องหลวม เครื่องหลวมครับบอกตรงว่าเครื่องหลวมนะ power power เป็นไง
น้ำมันหมด
น้ำมัน power หมดอืม อ่ะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว พ้นไหมล่ะ จะจอดนี่ก่อนใช่ไหม ฟองไหนไม่เขาได้อยู่บ่ บิ๊กเอ็มมดท่านได้เอาง่ายเข้าไปอีกอ่ะไป แค่ขับได้ผมก็ดีใจแล้วครับบอกตรงๆเลย แค่ขับได้ผมก็ดีใจแล้วคันนี้เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ช่างทอน ตรงนี้ก่อนเขาจัดใหม่ ขับได้อ่ะมา ถึงราถึงที่จะเปิดราคาแล้วครับทีนี้ ห้าหมื่นเก้า มา ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับมาทักมาทักมาทักมาหาผม ห้าหมื่นเก้าพันบาทใช่ไหมช่างทอน
ครับ
เอาห้าหมื่นเก้าพอเอาช่างทอน บอกจุดด้อยหน่อย
เครื่องหลวม
เครื่องหลวม
ครับ
ประตูเป็นไงปิดกึบกับไหม
ง่ายครับ
อ่า
ภายในสวย
ภายในภายในถือว่าโอเคถือว่าค่อนข้างสวย ปานกลางถึงสวยเลยเอามามาดูภายในกัน อ่าดูนี่ครับภายในนะแต่งเติมทำความสะอาดผมว่าดูดีแล้วก็ภายในตรงนี้นะครับอ่ะโอเคดูดูดู ดูครับห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ อ่ะสำหรับใครไม่ซีเรียสเรื่องเอ่อ
เอกสาร
เอกสารทักมา แล้วก็เครื่องแต่งเติมนิดหน่อยจบครับ มา ห้าหมื่นเก้าพันบาท หาไหนไม่ได้อีกแล้วครับผมบอกตรงๆหัวจรวดหลังคาสูงตัวนี้ครับ ห้าหมื่นเก้าพันบาท ตัวนี้ใช่ตัวยาวพิเศษไหมช่างทอน มีแคป
มีมี
ใช่ไหม
มีต่อ
ปิดเอาดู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  อ่าใช่ด้วย นี่ครับ
เดี๋ยวเอา
เป็นตัวยาวพิอุ้ย <laughs> เป็นตัวยาวพิเศษพิเศษด้วยครับตัวนี้
อยู่เอารถหกล้อ
มา เครื่องดีเซลนะ โตโยต้าน่าจะเป็นอ่ะช่างทอนขูดดูเครื่องนี้สองหรือสาม แอล กันแน่ มามาดูกันทำความสะอาดก็สวยแล้วครับข้างหน้าเนี่ย
เป็น สอง แอล ครับ
สอง แอล ใช่ไหมโตโยต้า สอง แอล เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ มาครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครว่าผมขายไม่จริง ลองทักมาดูครับ ผมจะขายให้ดู ผมจะขายให้ดูครับ มา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ อ่า โอเค ของแท้เลยแน่นอน ของจริงอยู่กับผมแน่นอนครับ แล้ววันนี้เฮียเขามาเอารถสี่ประตูแคปอะที่ดูไว้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาดูกันครับป๋าสวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับป๋าดูผมมานานหรือยัง
ก็ดูเรื่อยๆ
ดูเรื่อยๆ <laughs> แต่ว่าป๋าไม่เคยเห็นผมนะ แต่กล้าโอนตังหมายความว่าไงเนี่ย
ไอ้คนเราค้าพวกเนี้ย ไม่มีใครไม่ทรทรยศแล้ว
<laughs> นี่ครับฟังฟังป๋าก็พูดนะครับ ก็คือมันก็อย่างว่าเนาะป๋าเนาะ
อืม
แล้วป๋าป๋าโอนเต็มจำนวนด้วยไม่ได้โอนแค่มัดจำนะ
อ่า
เนี่ยครับสี่ประตูแคปคันนี้ครับป๋าบอกว่าที่ซื้อเพราะ มันมันมีน้อยคันในประเทศไทยใช่ไหมป๋า
มีน้อยคันมันมีเฉพาะงานหน่วยงานของราชการที่เขาซื้อ
เออ อ๋อครับ
เพราะว่าเวลาประมูลงานเนี่ย
เออ
เขาจะออกสเปคว่าแคปเนี่ยกว้างเท่าไหร่เท่าไหร่
อ๋อ
แต่นี้ถ้าแคปทั่วไปมันก็ไม่ผ่าน
ครับอ๋อป๋าก็เลยชอบคันนี้นี่ครับเดี๋ยวให้ช่างชาติอ่ะถอยแล้วครับป๋ามารับรถนะครับโอนให้ผมตั้งนานแล้วคันสี่ประตูที่ผมลงไป
มันไม่
โอ้
มันไม่ว่าง
มันไม่ว่างสักที <laughs> ป๋าบอกว่าไม่ว่างสักทีครับ ก็คือป๋าเป็นผู้รับเหมานะครับ อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมป๋าแต่ตอนนี้มาทำงานที่หนองบัวลำพู
ทำโรงพยาบาล
ทำโรงพยาบาลที่หนองบัวลำพูใช่ไหมครับ
โรงพยาบาลกับธนาคาร
อ๋อโรงพยาบาลกับธนาคารนี่ครับอ่าเดี๋ยวให้ช่างทอนเดินหน้าไปคันนี้ผมตัดคอนเทนต์แล้วนะน่าจะลงไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้ครับน่าจะลงครับเดี๋ยวให้ลูกสาวลงนี่นี่นี่คันนี้ครับแจ่มๆเลย
นี่ไอ้รถพวกนี้ผมไม่ซื้อเพราะว่าคัสซี
โอ้ตัวนี้สวยมากเลยป๋า
ยังไงมันก็กินถึง
<laughs>
เคยใช้มาเคยซื้อมาแล้ว
ใช่ไหมตัวนี้สวยมากนะคอยดูเพราะว่าผมผมผมเพิ่งเป็นคันแรกที่ผมที่ผมเจอว่าคัสซีสวยอะทุกคันทุกคันคัสซีเสียหมดเลยเนี่ยคันนี้คัสซีสวยนะป๋าผมก็งงว่ามาคัสซีมันสวยอะ
รถทุกน้ำแข็งรถกระยา
เนี่ยดูดูดู นี่ครับ
บรรทุกขนมจีน
ดูครับนี่ก็คือผมตัดคอนเทนต์ผมตัดคอนเทนต์ลงไปแล้วนะผมตัดคอนเทนต์ลงไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้จะเป็นของใคร
การนักเรียนที่
นี่คันนี้ป๋ามารับมารับไปแล้วครับป๋าจะขับกลับหรือจะลากกลับเนี่ย
เดี๋ยวลากกลับ
เดี๋ยวลากกลับ
เออชัวร์กว่า
เออ <laughs> เพราะว่ามันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
รำคาญตำรวจ
<laughs> เอาช่างทอนขับไปตั้งลำให้ป๋า นี่ครับ มา
ลากเตรียม
เจ้าของตัวจริงมาแล้ว
เตรียมคือไอ้ตัวลากมาแล้ว
เตรียมตัวลากมาแล้วใช่ไหมครับป๋า
เคยลากกันลากไกลๆจากใต้มากรุงเทพก็ลากกัน
เออ อ๋อจากใต้บางเทศก็ลากมาแล้ว
รถในบริษัทมันเสียไง
อ๋อครับ ป๋าชอบรถโบราณครับ ชอบรถแปลกครับอ่ะ เจ้าของที่แท้จริงมารับตัวแล้วครับ ไปแล้ว
เดี๋ยวแล้วไปทำเสียอีกประมาณสามหมื่น
นี่ ป๋าเขาบอกว่ารถพวกนี้นะตามที่จริงแล้วสี่ประตูธรรมดาคันละแปดหมื่นวิ่งได้สวยๆเยอะแยะ
เยอะแยะทะเบียนเรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อย แต่ว่าที่ซื้อซื้อเพราะตรงนี้ครับ นี่ครับซื้อเพราะตรงนี้นะครับที่ป๋าซื้ออะ <laughs> เพราะว่าแบบนี้มันไม่มีครับ อ่าไปแล้วเรียบร้อย
แบบแบบชาวบ้านเขา
อืม
ต้าก็มีแบบเนี้ย
ใช่
ที่ใช้
ผมได้ผมได้คันหนึ่งประมูลโรงงานน้ำตาลของโตโยต้าครับป๋าสี่ประตูเป็นแคปด้วยเขาบอกว่าเป็นรถของผู้บริหารมาเวลาเข้ามาแล้วมานั่งตรวจสมัยก่อนน่ะนั่งวิ่งวิ่งรอบโรงน้ำโรงงานน้ำตาลน่ะ สมัยก่อนน่ะ
เดี๋ยวให้เขาแบบไอ้ผมใส่แทน
มาแล้วครับ เรียบร้อย นี่ครับ มารับตัวแล้วเดี๋ยว
วันนั้นเห็นไอ้มิตซูนั่นขายไปละ
มิตซูคันไหนครับป๋า
ไอ้คันไอ้
ไททันเหรอ
อ่า
ไปแล้วครับพอดีเอ่อผู้จัดการ ไฟฟ้า นี่ครับ
ไอ้บริษัทไหน
นี่บริษัทป๋านะครับ นี่ครับ
เอาแบตโน้นมาใส่แทน
บ่อทองเอนจิเนียริ่งนะครับนี่ครับ บริษัทบริษัทป๋าเขานะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวส่งให้ช่างทอนส่งรถเรียบร้อยก่อนค่อยคุยอีกครั้งหนึ่งครับผม โอเคครับเรียบร้อยครับนี่ป๋าเขามัด เขาจะลากป๋าจะลากกลับไปไหนนะลพบุรี
ลพบุรี
จะลากกลับลพบุรีทำไมไม่ยอมขับกลับอ่ะ
คือขี้เกียจคุยรำคาญ
<laughs>
ถามว่าคุยได้ไหมรำคาญ
คุยได้ แต่ว่าไม่อยากคุย
อ่า
<laughs>
ว่าอยากดูใบขับขี่ปุ๊บ
เออ
ทำงานที่ไหน
เออ
เออกระทรวงมันก็ไม่ค่อยยุ่งหรอก
เออ
อย่างนี้
นี่จบเลยใช่ไหมป๋าแต่ว่าก็ไม่อยากไปเบ่งไม่อยากไปอะไรเออ
ไปเบ่งเขา ก็คุยเขาดีๆก่อน
<laughs> ป่ะ
แต่ก็แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
ครับ
เราเรียกกฎหมายใหม่ยึดใบขับขี่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ เอาผิดคุณเขียนใบสั่งมา
<laughs> จบ
จบ
เออครับนี่ครับป๋าก็บอกว่าก็ธรรมดาเนาะก็เดี๋ยวป๋าจะลากกลับลพบุรีนะฮะคันนี้เรียบร้อยแล้วส่วนคันนั้นนะที่ผมเปิดราคาไปเมื่อกี้เท่าไหร่นะช่างทอน รถตู้เปิดราคาไปเท่าไหร่
ห้าหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้าโอ้ ถูกจริงป๋ารถตู้หัวจรวดห้าหมื่นเก้า
นึกไอ้คันเน่าๆคันนั้นที่ว่าขายสี่หมื่นกว่า
<laughs> คันนั้นไปแล้ว ไม่มีใครเอาผมก็เลยตัดแยกอะไรไปแล้ว
นั้นตัดแล้ว
มาแล้วครับเรียบร้อยแล้ว อ่ามัดผ้าแดงแล้วครับ
เลย ให้เลย
นี่ ไปเลย เหมือนผ้ากฐินเลยทีนี้
นี่
นี่เรียบร้อย
สบาย
ฮ่าช่างถอนมัดให้เรียบร้อยอ่ะโอเคเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับป๋าขอบคุณป๋ามากๆนะครับป๋าครับขอบคุณครับขอบคุณที่เชื่อใจผมนะครับขอบคุณที่เชื่อใจทางร้านเราครับ
ครับครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี ครับ
ยังไงผมก็หวังว่า จะมีโอกาสได้รับใช้ป๋าอีกนะครับ ป๋ามองไปแล้วรถอะไรนะรถรถรถยก
รถยก
รถยกอ่าโตโยต้าของตำรวจ
ใช่
จะเอาไปทำวินเวลาดึงสายเคเบิล
อ่า
อ่าแจ๋วเลยดูครับจะเป็นของป๋าไหมถ้าเป็นคนป๋าเดี๋ยวเรามาทำคอนเทนต์อีกครั้งหนึ่ง
ไอ้คนอื่นเขาไม่ไม่รู้ทำอะไรแล้วผมรู้ว่าจะทำอะไร
<laughs> นี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวป๋ากลับไปต้องโทรหาผมโอนมาโอนมาจำโอนค่ารถมาให้ผมแน่นอนเลยผมดูแล้ว
วินอะไรวินไอ้พวกไม้ ใหญ่ๆเอาวินซุงอะไรที่มันอยู่ลึกๆอ่ะ
ข้างอ่าตามข้างทาง
ดึงขึ้นมา
เออแจ๋วเลยป๋าตัวนี้อ่าแจมครับอ่าโอเคครับอ่าท้ายคลิปแล้วฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หกเช่นเคยครับวุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ก็ของดีของถูกครับนี่ครับป๋าขับลพบุรีนี่ครับมีแต่รุ่นเดอะทั้งนั้นเลย <laughs> ลากมาแล้วทั่วประเทศครับ อ่าป๋าเขาคุณง่ายๆพูดง่ายๆครับ นี่ระดับผู้จัดการมาเองครับวันนี้ไปแล้วครับ ก็ ไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย แน่อย่าลืมนะครับ รถตู้หัวจรวดคันนั้นครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เสียดายเลขเครื่องไม่ตรงจัดไปครับผม